Are you ready?
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ ท่านผู้ชมอยู่กับเราที่อู่ศักดิ์สุพรรณการช่างนะฮะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณนะฮะอำเภอดอนเจดีย์ ไปติดตามกันนะฮะสำหรับรถเกี่ยวข้าวของศักดิ์สุพรรณนะครับ
มนไปไหนมนไปขอนแก่น
ไม่รู้
แล้วแต่มันเลือก
แล้วแต่ว่ามันจะจัดตรงไหนยังไงไง
อ่า
ต้องมาเกิดจัดเห็น
อ๋อมันจัดเองใช่ไหม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พรุ่งนี้นะพี่แต่งตัวหล่อเลยนะ
อ้าวอ้าวได้ได้
สะท้อนแสงแล้วสติ๊กเกอร์ สะท้อนแสงแล้ว สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
เอาขึ้นเลยฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ครับสิบคันเลยสิบคันเลย ฮะ เดี๋ยวนะครับก็ ไม่มีอะไรมากฮะตอนนี้ก็ ถ้าถ้าเป็นสเปคตู้สเปคช่วงล่างสเปคปากอะไรเหมือนกันหมดนะฮะก็มีแตกต่างกันสิบคันนี้เดี๋ยวพาไปดูแตกต่างกันอะไรมั่งนะฮะ ก็จะแตกต่างกันเฉพาะเครื่อง กับ มอเตอร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมิตซู เจ ไฟ นะฮะ มิตซู เจ ไฟ สังเกตยังไงก็ย้ำกันอีกที ดูที่ปั๊มฮะดูที่ปั๊ม เนี่ย ปั๊มใหญ่ มันจะสูงกว่าคาวานา ตอนนี้ฮะหัวน็อตมันจะเบอร์สิบสี่ สังเกตง่ายๆ นี่จะเป็นเครื่อง เจ ไฟ อันนี้ตามตามที่พี่ก็บอกนะถ้าผมผิดยังไงก็ต้องขอต้องขออภัยด้วย นี่ฮะสำหรับ อ๋อ ฮีโน่นะฮะฮีโน่ แล้วก็มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นคายาบ้า นะฮะ ช่วงล่างก็สิบสอง เหมือนเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็ จะเป็น J ไหน เจ โฟร์ ตัวนี้ฮะ นี่ฮะก็แตกต่างเมื่อกี้นะฮะ เจ ไฟ ไอตัวนี้ เจ โฟร์ เจ โฟร์ ปั๊มจะเล็กฮะปั๊มเล็กลงมาตัวมันจะเสมอกับตัวคาวานาหัว น็อตตัวนั้นอะ น็อตขันปั๊ม มันจะเป็นหัวเบอร์สิบสองนะฮะ นี่ก็ถ้าถ้าเป็น เจ โฟร์ สิบคันนะรอบนี้สิบคันนะฮะ นี่ครับ อันนี้ มอเตอร์ไดกิน แต่ช่วงล่างทุกตัวสิบสองหมดครับ ตู้ก็หกฟุตสี่หมด ถังอุ้มก็ สองจุดห้า ตันหมด <coughs> ปั๊มก็เบอร์ยี่สิบสามหมดนะฮะ <coughs> อ่ะตัวนี้ตัวที่สามก็จะเป็น เจ โฟร์ เหมือนกันนะฮะ เช็คให้เรียบร้อยฮะ ใส่กองใหม่ไปให้เลยนะฮะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูแลเป็นอย่างดี ผมมาอยู่นี่ สามสี่ วันนะฮะ มาดูแล ไม่ใช่มาดูแล มาดูการทำงานของทีมช่างนะฮะ ที่นี่ฮะ ผ่านเลยฮะ การจัดวางอะไรต่างๆ รอบวินก็ เป็นรอบวินที่พี่ศักดิ์กำหนดมานะฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสัดส่วนได้หมดนะกับเครื่องนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะฮะ เจ ไฟ เจ โอ แปด ซี นะฮะ เจ โอ แปด ซี มันมีหลายตัวนะฮะ นี่ฮะ เจ โอ แปด ซี นะฮะ และแล้วแต่รหัสฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องดับเพลิงนะ นะฮะ เป็น เจ ไฟ คาวนาก็ช้างช้างนะฮะ ป๋า <laughs> ป๋าช้าง ตาช้าง นะฮะ ด้านหน้าเราดูกันเบื่อแล้ว เดี๋ยวเราผมพามาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นฮีโน่อยู่นะฮะ รู้สึกว่าจะมีมิตซูอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะ ยังเป็น เจ ไฟ อยู่ตัวนี้ นี่สายยาง นะ สายน้ำ สายน้ำนะฮะ สายน้ำ ฟอร์จูน ฟอร์จูนเสีย นะครับ น่าจะเจ๊เข้ามา เจ๊จ๋อ เจ๊จ๋อม นี่ครับ ด้านหลัง มาตัวนี้ก็จะเป็นตัว ใหญ่ ไดชาร์จใหญ่ฮะ ตัวนี้ เป็นเครื่อง เจ โฟร์ ฮะ นี่ไดชาร์จเดิมๆเลย ติดรถมาเลย นะฮะ ตัวนี้ใหญ่มากนะฮะ เบลอเทอร์เลย นะฮะ แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ช่างเพิ่งมาประกอบให้ มาถึงตัวนี้นี่ฮะ มันจะผอมๆหน่อยสำหรับ หก เอ็ม นะฮะ มิตซู หก เอ็ม หกหนึ่ง นะฮะ โค้ดมันจะอยู่ที่ อีกด้านหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นไม่ใช่ด้านนี้นะฮะ โค้ดมัน นี่ฮะ ไดมันจะอยู่นี่ นี่ไดสตาร์ท มันสะดวกดีนะ แต่ผมว่าไดสตาร์ทได้อยู่นอกอ่ะ นี่ฮะ ตัวนี้ มีปัญหาอะไรเราถอดตรงนี้เลย แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นนีโน่อ่ะ ผม เดี๋ยวผมพาไปดูถ้าเป็นนีโน่ <coughs> ถ้าเป็นนีโน่มันจะอยู่ข้างใน ฮีโน่นู่น นี่ฮะฮีโน่มันจะอยู่นี่ ต้องเข้าไปทำข้างในนะฮะแต่ข้างในมันก็สะดวกฮะโล่งฮะตรงนี้เข้าไปอยู่ได้สบายฮะ เข้าไปอยู่ได้สบาย เนี่ย หก เอ็ม นะฮะโค้ดน่าจะอยู่แถวแถว ข้างหน้านี่แหละผม จำไม่ได้ว่าอยู่ไหน เนี่ยขาวนา ตัวนี้ตาช้างจัดการมา ขาวนาไม่ใช่ตาช้างนี่หว่าตัวนี้ นะฮะ นี่สูงหน่อยตัวนี้ นะเครื่อง หก เอ็ม ต้องลอง ต้องลองอันนี้ใหม่ฮะ ต้องแหย่เสาขึ้นไปค้ำใหม่ นะเพราะว่าเครื่องมันสูง หก เอ็ม นะครับ ตำแหน่งมันไม่ได้นะฮะต้องเลยยกสูงขึ้นไปหน่อยนึง ตัวนี้ก็ หก เอ็ม ครับ นะฮะ นี่สายคันเร่ง อย่างที่บอกฮะ หก เอ็ม มันจะสะดวกตรงที่ว่า ถ้าไดชาร์จมีไอ้ไดสตาร์ทมีปัญหาตัวเนี้ยมีปัญหาเนี่ยมันจะง่ายต่อการซ่อมบำรุง ก็แล้วแต่คนชอบฮะว่าจะชอบเครื่องแบบไหน จะชอบเครื่อง หก เอ็ม หรือว่าชอบฮีโน่ มิตซูฮีโน่นิสสันมีหมดฮะ ที่เขาใช้กันอยู่ อีซูก็มีอีซูสองร้อยสิบนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นฮีโน่ นะฮะ แล้วก็มาก็ตัวนี้ก็ฮีโน่ นี่ครับ นี่จอดเรียงเป็นแถวนะฮะ เรียงเป็นแถวสติกเกอร์เริ่มสะท้อนแสงแล้วฮะกลางคืนมืดแล้ว นี่ด้านหน้าครับภาพด้านหน้าภาพรวมนะฮะ จัดส่งวันที่ ห้านะฮะ ห้ากรกฎาคมพรุ่งนี้นะฮะวันที่บันทึกเทปตัวนี้วันที่สี่นะกรกฎาคมขอย้ำนะฮะขอย้ำนี่ช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวผมเสร็จการรีวิวรถแล้วเดี๋ยวผมขอคุยนอกเรื่องนิดนึงอ่าเกิดกรณีว่าผม YouTube นะฮะเดินถ่ายทำแบบเนี้ยนะฮะเสี่ยงโควิดหรือเปล่าไปเอาโควิดไปให้เขาที่อู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าผมนะฮะเจ้าของช่อง YouTube เลยนะฮะขอบอกว่าเรา save ตัวเองนะฮะเรา save ตัวเองไม่มีใครอยากเป็นโควิดถึงแม้เราทำประกันแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเป็นแล้วเราจะหายหรือว่าตาย นะฮะ เพราะฉะนั้นคือเรา save นะฮะ save save me save you and save my friend นะฮะ <laughs> save หมดเลย นะฮะแล้วมาอยู่นี้ผมไม่เข้ากลุ่มกับใครฮะ ผมก็จะอยู่ถ่ายอยู่เฉพาะผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าอ่ะอันนี้ พอเรามั่นใจว่าเราไม่เป็น แต่เราไม่รู้ว่าคน ที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นห่างไว้ได้ห่างไว้นะฮะแต่อย่าให้มิตรภาพและความรู้สึกมันจางหาย ก็คือยืนคุยกันห่างๆสวมแมสใช้เจลนะฮะไม่ใช่ว่า ระแวงไปจนลืมเพื่อนลืมพวกลืมไปหมด พอคนนู้นไปคนนี้ไปแล้วก็รังเกียจไปซะหมดไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่สำหรับผมอะไม่ใช่ ใครมาหาผมยินดีฮะยินดีต้อนรับนะฮะยินดีต้อนรับ แต่ ก็อยู่ในมาตรการมาหาก็กรุณาล้างมือใส่แมสคุยกันดีกว่านะครับ ตอนนี้มันเป็นสังคมก็เรียกสังคมหน้าหน้ากาก <laughs> ที่จริงมันไม่ใช่อ่ะมันต้องสวมแมสกันสวมแมสนะฮะก็เลยต้องคุยแบบแบบสังไอ้ก็เรียกอะไรสังคมหน้ากาก <laughs> ในยุคโซเชียลฮะยุคโซเชียลอะไรอะไรก็เป็นไปได้หมดฮะเพราะฉะนั้นอย่าฟังความแค่ข้างเดียวนะฮะมีหูสองหูเราก็ฟังหูไว้หูอีกหูนึงค่อยไปฟังอีกข้างนึงมานะฮะไม่ใช่ว่ามีสองหูแล้วฟังแต่ข้างเดียวนะฮะอีกข้างนึงกูไม่ฟังแล้วเอ้ยขออภัยฮะที่พูดแบบอ่าเราไม่ฟังแล้วผมไม่ฟังแล้วไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฝากไว้ด้วยนะครับ การทำงานก็เหมือนกัน การทำงานรถเกี่ยว รถเกี่ยวก็คือรถเกี่ยวไปรับจ้างเกี่ยวเนี่ย เรารับจ้างเกี่ยวเนี่ยเราทำงานตามนายหน้า อย่าไปทะเลาะกันเองครับทะเลาะกันเองมัน มันเสียความรู้สึกอะนะฮะไปทะเลาะกันเองอะ มัน ยังไงไม่รู้เราไปอยู่ในพื้นที่แล้วเราทะเลาะกันเองอะ กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วอะ พอเราออกมาข้างนอกเราก็ต้องมาเจอกันอยู่ดีวันดีคืนดีเรามาอยู่ในหน้าเดียวกันอะอ้าวทีนี้เราจะมองหน้ากันยังไงนะครับก็ฝากไว้ด้วย ได้เลยครับไม่เป็นไร นั่นแหละก็คือต้องต้องต้องฝากไว้ด้วยนะฮะ อันนี้วันนี้ขออนุญาตพูดสดแล้วกันนะฮะบันทึกเทป นะครับบันทึกเทปตรงนี้ ผมบันทึกวันที่ สี่ในช่วงที่โควิดมีอยู่ที่ดอนเจดี ในสถานการณ์ที่แบ่งรับแบ่งสู้แต่ทางดอนเจดีเขามีมาตรการของเขาก็คือชาวบ้านในเขตพื้นที่ตรงนั้นก็คือที่เขาต้องกันอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้ข่าวมาว่าคนที่ไปเอาลอตเตอรี่ที่กรุงเทพติดมาแล้วมานั่งขายอยู่หน้าธนาคารธนาคารหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าชาวบ้านที่ไปอยู่แถวนั้นจะได้รับเชื้อไปด้วยหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ เขา save ไว้ก่อนก็กันหมดเลยเป็นพื้นที่เสี่ยงเลย ตัดไฟแต่ต้นลมก็คือไม่เกี่ยววะกันไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นขึ้นมาแล้วมันแพร่ไปเนี้ยมันจะมั่ว นะมันจะยุ่งเลยนะฮะ แล้วทีเนี้ยผม ผมเดินทาง ผมขับรถคนเดียวทำงานคนเดียว ผมไม่ อ่าเข้า คือไม่เข้าเข้ากลุ่มที่มันมั่วครับ คือเราอยู่ เราอยู่ที่เฉพาะที่ที่ที่ ยังไงอะที่จะที่เราดูแล้วมันไม่อันตรายกับเราอะอ่า ผมจะอยู่ที่ที่แบบนั้น เหมือนเข้าห้องพัก ผมก็พักคนเดียว นะฮะ ก็ตอนไปทำงาน ตอนไปทำงานไปเกี่ยวข้าว เราก็ทำงานโดยที่เราไม่ไปสัมผัส ไม่ไปพูดคุยกับเจ้าของนาเยอะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่า เราก็ save ตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นคือผมมั่นใจได้เลยว่าผมไม่เป็นแน่ แต่ถ้าผมติดเนี่ย แน่นอน มันเกิดมาจากที่ที่หนึ่งนี่แหละ แต่ผมรู้ <laughs> ถ้าติดแต่เนี้ยผมไม่ติดแล้ว ไม่ติดหรอกครับ เพราะว่าทุกคนก็ save ตัวเองกันหมด อ่า เพราะว่าผมไปก็ไปเฉพาะที่อู่ ผมไม่ไปตลาด ผมไม่ไปห้าง ผมไม่ไป ผมจะไปซื้อเสื้อผ้า ผมยังไม่ไปเลยเนี่ยห้างตอนนี้ มาเนี่ยเสื้อผ้าหมดแล้วนะฮะ วันที่เนี่ยแต่โชคดีว่าพรุ่งนี้เดินทางแล้วก็ไม่เป็นไร เหลือชุดสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวกลับไปเอาที่ร้อยเอ็ด นะฮะ ชุดอยู่ที่นู่น นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับศักดิ์สุพรรณการช่าง แล้วก็เรื่องของโควิดนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยพามาดูรถเกี่ยวแต่พูดโควิดซะยาวเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เป็นเป็นแนวคิดเป็นแนวคิดนะฮะว่าอย่าลืมเพื่อนฝูงก็แล้วกันกลัวโควิดจนลืมเพื่อนฝูงอ่ะมันมันไม่ใช่นะฮะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ความระแวงมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ ก็มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะฮะมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนผมก็ไม่ห้ามนะแต่ในในความคิดของผมก็คือต้องหมายถึงว่า ในในตัวของผมผม safe safe ละนะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าจะรังเกียจผม ก็ไม่เป็นไรผมไม่ว่าหรอกนะฮะ <laughs> เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เข้ามานะฮะคอมเมนต์เข้ามาว่า อ่าห่างๆกันไว้นะดี ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมไปถ่ายอ่ะพี่ผมไม่ไม่ต้องไม่ต้องนั่นหรอกผมไม่ไม่เข้าไปหาพี่หรอกเพราะว่าผมก็เกรงใจพี่เหมือนกันนี่ผมมาที่อู่กับพี่ศักดิ์ผมยืนห่างตลอดฮะ ผมไม่ก้าวใกล้เพราะว่าผมผมเกรงใจเขากลัวเขาอะจะระแวงเรานะฮะเราอะไม่ระแวงเขาหรอกเพราะว่าเรารู้ว่าเขาอะอยู่อยู่กับที่เขาไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นคือผมทำตัวถูกนะฮะผมอาจจะมีน้อยใจที่คนอื่นพูดมาแต่ถ้าเขาไม่เคยเจอกับผมเขาไม่รู้อะว่าว่าว่าเราทำตัวยังไงนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหากพูดล้ำไป ต้องการรถเกี่ยวศักดิ์สุพรรณการช่างก็ติดต่อที่พฤกษาฟาร์มศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่งนะฮะอ่าพฤกษาฟาร์มยินดีนะฮะที่จะให้คำแนะนำนะฮะแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่เหมือนเดิมสำหรับพฤกษาฟาร์มนะฮะถ้าติดต่อเข้ามาราคาก็ยังเป็นราคาเดิมนะฮะ ราคาเดิม อ่าตอนนี้นะฮะแต่หลังจากนี้ไปก็จองหลังจากนี้ไปก็ราคาใหม่เนี่ยก็ต้องต้องคุยกันนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าสำหรับปีหกห้านะฮะเปิดจองเปิดจองแล้วสำหรับคิวปีหกห้าติดต่อกันไว้ก่อนเลยฮะ ตอนนี้มีตังค์แล้วแต่รถไม่ไม่ได้เนี่ยจองไว้ก่อน ห้าหมื่น นะครับ จองไว้ก่อน ห้าหมื่น แล้วก็เดี๋ยว อ่าปีหน้ารับรถวันไหนก็ อ่านัดคิวกันนะฮะนัดคิวกันนะครับผมคงจะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฮะ แล้วก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปของวันส่งรถนะฮะด้านหลังฝนตกอยู่ฮะเห็นได้ปะเดี๋ยวพาไปดู อ่าจะเป็นคลิปของวันส่งรถ นะฮะก็คือจะเป็นคลิปของพรุ่งนี้นะฮะ นี่สติกเกอร์สะท้อนแสงอะ ส่งท้ายนิดนึง ผมเปิดไฟแฟลชให้ดู นะฮะเนี่ยสะท้อนแสงฮะ รถไม่หายแน่ครับนู่นฮะอีกฝั่งหนึ่งฝนตกอยู่ฮะ ไปตกฝั่งนู้นแล้วฮะ น่าจะไปตกแถวแถวหนองหญ้าไซ นะครับ ใช่เปล่าวะ ผมก็ไม่ใช่คนพื้นที่ ดันไปพูดนั่นซะด้วย <laughs> โอเค ลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้าฮะเดี๋ยวเป็นคลิปส่งกันนะครับคลิปนี้ก็ครบสิบชุดสิบคันนะฮะส่งลูกค้าร้อยเอ็ดสองขอนแก่นอ่าโคราชฮะลูกน้องฉลองกันแล้วฮะตอนนี้ เสร็จงานชุดนี้ก็ฉลองกันหน่อยวันนี้วันอาทิตย์ด้วยฮะพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จัดส่งกันโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับศักดิ์สุวรรณการช่างฮะสนใจก็ติดต่อโอกาส มัน เดี๋ยวการวิเคราะห์อ่าการวิเคราะห์เดี๋ยวค่อยมาคุยกันปีอ่าไม่ใช่ปีดิอ่าคลิปคลิปอื่นๆนะฮะฟังไปเรื่อยๆนะฮะ ฟังไปเรื่อยกดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์เรื่องรถเกี่ยวให้ฟังนะฮะว่าตอนนี้ตลาดรถเกี่ยวมันเป็นยังไง นะฮะเริ่มจะตันแล้วหรือยังหรือว่ายังพอที่จะไปได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะฮะแล้วก็ซื้อรถไปแล้วหนึ่งคันเนี่ยเกี่ยวข้าวในราคาเท่านี้เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ